สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 8 กันยา 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ 3 ใบค่ะ คนวันอาทิตย์มาเลย 3 ใบ คนวันอาทิตย์มาด้วย 9 ดาบนะคะ แล้วก็ 7 ถ้วยนะคะ นะ สุดท้ายเป็น The Empress นะคะเขาบอกคนวันอาทิตย์จะคิดมากคุณปวดหัวนะคะ หรือมีอาการไม่สบายปวดหัวปวดเหงือกปวดกระบอกตานะคะ ปวดหูนะคะ ปวดฟันนะคะนะ ปวดศีรษะไมเกรนขึ้นได้หมดนะคะ บางคนเครียดกังวลนอนไม่หลับนะคะ เกิดจากความอะไรความคิดเยอะของคุณนั่นเองนะคะนะไพ่มันออกมานะคุณคิดเพ้อเจ้อนะคะนะคิดมากเกินไปหรือว่าอีกในหนึ่งคุณอาจจะคิดเรื่องที่มัน create สร้างสรรค์แต่ว่ามันทำให้คุณเนี่ยเครียดนะคะ ปวดหัวจริงๆบางคนคิดเรื่องงานนะคะนะอยากจะ create นะคะ แต่มันคิดไม่ออกนะคะทำให้เครียดนอนไม่หลับหรือว่า ปวดศีรษะได้นะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้ปวดแต่ว่านอนไม่หลับไงเพราะมัวแต่คิดนะคะนะ อยากจะ create นู่นนี่นั่นนะคะ แต่เขาบอกว่า นายรออยู่นะ <laughs> ยังไงก็ต้องคิดให้ออก <laughs> นะคะ นายรออยู่นะคะ บางคนนายรอผลงานนะคะ แต่บางคนเขาบอกว่าไม่มีอะไรหรอกคุณก็ยังกินดีอยู่ดีตามอัตภาพนะคะ อย่าคิดมากเลยนะคะ สิ่งที่คิดเนี่ยมันก็เป็นแค่ภาพฟุ้งๆในหัว บางทีคุณคิดไปเองทั้งนั้นไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงจังนะคะ มันก็มีหลายกรณีแล้วแต่คนแล้วแต่เคสเนาะนะคะ พยายามอย่าคิดมากนะวันนี้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ไพ่บอกว่า เรื่องหน้าที่การงานดีค่ะ การงานผู้ใหญ่ดีนะคะนะ การต่างประเทศเด่นนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ3ใบนะคะ คนวันจันทร์มีเด็กถือเหรียญมานะคะ มี3ไม้เท้ามานะคะ มี3ดาบมา คนวันจันทร์นะวันนี้นะเขาบอกว่าจะได้กระตังนะคะนะคะ หรือบางคนก็วันนี้มีตังก็เก็บขี้เหนียว วันนี้ขี้เหนียวไม่ค่อยอยากซื้ออะไรนะคะนะ วันนี้อาจมีเรื่องการเดินทางออกนอกพื้นที่หรือออกไปพบปะผู้คนนะคะ ไปดีลเรื่องนู่นนี่นั่นเพื่อให้จะให้มันมีความคืบหน้าหรือมีความเจริญมากขึ้นนะคะนะวันนี้3ดาบก็ต้องระวังเรื่องของมีดบาดกระดาษบาดนะ ประตูหนีบสิวแตกฝีแตกขยับเหล็กดัดฟันได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของเลือดจะตกยางจะออก แล้วค่ะถ้าเป็นทางสภาพจิตใจก็อกหักรักคุดหรือตุ๊ดเมินอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นพอนะคะ ไม่ต้องเป็นทั้งหมดนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ดูสิ วันนี้จะได้พบนายทุนพบคนล่ำซำได้พบคนรวยนะคะหรือวันนี้นะคุณนะสภาพทางการเงินดีนะคะนะหรือว่ามีทรัพย์นะคะหรือรับทรัพย์นะคะหรือว่ามีคนอุปถัมภ์นั่นเองก็เป็นได้นะคะ ต่อไปคนวันอังคารบ้างนะคะคนวันอังคาร3ใบวันนี้อังคารมี7ไม้เท้านะ มี5ไม้เท้าอีกอ้าว นะคะและมี8ถ้วยนะคะ นะคะ เขาบอกคนวันอังคารวันนี้นะเหนื่อยก็เหนื่อย challenge ก็เยอะนะคะแถมมีความเกิดความยุ่งยากวุ่นวายบางคนมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนะ ถามว่า ความยุ่งยากเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากคนก็ได้นะคะมันเกิดจากสภาวะรอบข้างไม่อำนวยก็ได้เพราะวันนี้ทำอะไรเนี่ยมันจะติดติดขัดขัดสักนิดนึงนะคะถ้าจะไปไหนก่อนจะไปไหนหรือจะเดินทางให้เผื่อเวลาไว้นะคะมันอาจจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรความไม่สะดวกไม่คล่องสำหรับเรานะคะเพราะฉะนั้นให้เผื่อเวลาไว้ได้เลยนะคะมี challenge เนาะ7ไม้เท้าก็มี challenge อยู่แล้วนะคะหรืออาจจะเหนื่อยสักนิดนึงนะคะวันนี้ก็อาจจะแบบว่ามี5ไม้เท้าอีกเกิดความยุ่งยากวุ่นวายนะคะนะมันไม่จำเป็นต้องว่า ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ต้องทะเลาะคนไปเสมอหรอกบางทีมันเกิดเรื่องของความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะความยุ่งยากนะคะนะจากเกิดจากคนได้ไหมได้นะคะเกิดจากสภาวะรอบข้างไม่อำนวยได้ไหมได้นะคะเกิดจากความซวยได้ไหมได้เหมือนกันนะคะนะก็แล้วแต่คนแล้วแต่เคสนะคะนะบางทีคนขัดแข้งขัดขานะคะก็ ทำให้ทำอะไรลำบากถูกไหมนะคะนะก็ประมาณนั้นทั้งโดยตั้งใจไม่ตั้งใจ นะคะก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีเดินทางก็ให้คุณเผื่อเวลาไว้สักหน่อยนะคะนะไปแล้วก็ให้มันเหลือๆดีกว่านะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ บางคนนะอาจจะมีหามดหาหมอนะคะวันนี้นะคะรู้สึกว่าวันนี้ชีวิตไม่ง่าย <laughs> นะคะโน่นนั่นนี่โน่นนั่นนี่เรียนอะไรเยอะไปหมดรำคาญลำไยอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะแต่บางคนนะคะกลับมีคู่นะคะที่ดีช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะนะวันนี้นะถ้าไพ่ทักออกมาอย่างนี้นะคะ1คิดได้เลยว่าคู่นะคะคู่ดีช่วยเหลืออุปถัมภ์2อาจทะเลาะกับคู่ได้นะคะวันนี้นะเพราะงั้นต้องใจเย็นๆกับคู่พูดดีๆกับคู่นะไม่งั้นอาจทะเลาะกับคู่ของคุณได้นะคะนะไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อนคู่ partner หุ้นส่วนคู่ค้านะคะคู่สมรสได้หมดนะคะนะตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวัน พุธเนาะ วันพุธ3ใบนะคะมี King of Wands นะคะมี3ไม้เท้านะคะมีเด็กถือดาบนะคะเขาบอกว่าคนวันพุธนะวันนี้นะ งานดีงานดังงานปังงานเปี้ยงนะคะนะเจ้าชะตานะวันนี้อาจจะต้อง active นิดนึงนะคะนะไปพบปะผู้คนนิดนึงหรือว่ามีการเดินทาง ไปเรื่องงานนี่แหละค่ะนะคะนะหรือว่าบางคนไม่ได้ไปไหนไกลเราอยู่ในองค์กรตัวเองแต่ว่าต้องเดินเหินไปพบคนนู้นไปพบคนนี้สักหน่อยนะคะนะถ้าเป็นเซลล์ออกไปพบลูกค้าวันนี้จะดีจะปังนะคะหรือวันนี้มีภารกิจนะคะ ลองของ <laughs> ต้องเป็นคุณเท่านั้นที่จะไปเคลียร์แล้วก็สำเร็จนะคะตามนั้นเลยหรือวันนี้อาจมีบริวารได้พบเจอบริวารดื้อๆรั้นๆสักนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะอาจจะมีบริวารที่เขามั่นใจตัวเองสูงนะคะหรือได้หรือลูกน้องเราเป็นลักษณะอย่างนั้นอยู่แล้วก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ดูสิมี The Star นะคะวันนี้ทำอะไรจะสำเร็จได้ดีแต่ต้องทำเองเด้อนะคะมันพึ่งบริวารไม่ได้นะวันนี้ทำอะไรทำเองเลยค่ะวันนี้จะสำเร็จได้ดีนะคะต่อไปไปต่อที่คนวัน พฤหัสนะคะพฤหัส3ใบมี4เหรียญนะคะมี Lover นะคะและก็สุดท้ายเป็น10ดาบนะคนวันพฤหัสนะคะคนวันพฤหัสเนี่ย ดิฉันแอบห่วงมาช่วงนี้นะ เดี๋ยวนี้ห่วงวันอะไรรู้ไหม ห่วงวันจันทร์พุธพฤหัสแล้วก็เสาร์นะคะนะ แต่บางที บางช่วงในวันพุธเขาก็ดีนะ วันพฤหัสเนี่ยจะแบบขึ้นยากนิดนึงนะมองอยู่นะคะนะแต่ถ้าท่านใดที่แบบว่าดีทุกวันอย่างเงี้ยก็ดีแล้วนะเพราะว่าบางทีบุญคุณ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรดวงชะตากำเนิดเนี่ยของคนเรามันไม่เหมือนกันใช่ไหมนะคะวันพฤหัสก็ไม่ใช่ว่าจะเสียหมดนะคะเพราะว่าวันพฤหัสที่เขาดีสุขสบายก็มีเยอะแยะนะคะนะอันนี้ก็ดูว่าเป็นไกด์เฉยๆกันแล้วกันนะคะ เขาบอกคนวันพฤหัสเรื่องการเงินนะวันนี้รัดเข็มขัดนะคะหรือบางคนเนี่ยนะวันนี้ จะต้องออกนอกเมืองหรือว่าบางคนอาจจะต้องออกนอกสังคมที่ตัวเองเคยอยู่นะคะนะบางคนอาจจะออกไปเรื่องอะไรไม่สบายกักตัวก็เป็นได้นะคะนะหรือว่าวันนี้บางคนก็คือ เหมือนย้ายนะคะย้ายออกไปอยู่ที่ที่มันไกลจากที่เดิมไกลจากสังคมเดิมๆก็เป็นได้นะคะนะแต่เรื่องเงินนะคะถ้ามองเป็นเรื่องเงินฉันมองเป็นเรื่องเงินก่อนดีกว่าถ้าเรื่องเงินก็คือต้องประหยัดกินประหยัดใช้รัดเข็มขัดนิดนึงนะคะมันหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นเนตเงินไว้แล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องใช้เท่าที่มัน เป็นวงเงินของมันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะนะวันนี้มี Lover ด้วยนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มกิจการงานใหม่นะคะบางคนอยากได้เซ็นเอกสารสัญญานะคะอาจจะได้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะวันนี้ถ้าเป็นมีคู่รักก็อาจจะได้ใช้เวลากับคู่ของคุณมากเป็นพิเศษนะคะนะระวังสุขภาพนิดนึงมี10ดาบนะคะนะ ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะปวดคอปวดหลังปวดสะบักปวดสะโพกปวดเอวได้หมดเลยนะคะ ต้องระวังสุขภาพ มองได้อีกอย่างหนึ่งนะถ้าคนที่ลงทุนเป็นคู่มานานแล้วนะคะมาก่อนหน้านี้แล้วต้องระวังเรื่องของการเงิน นะต้อง manage เงินดีๆนะคะนะที่ เรามีหุ้นส่วนนะคะแต่ว่าทำกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะไม่ใช่เพิ่งทำนะคะไม่ใช่เพิ่งคิดทำนะทำกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยต้องระวังเรื่องของการเงินหุ้นส่วนนะคะนะต้องระวังนะคะตามนั้นเลยต่อไปขอเป็นไพ่ทักพิเศษ เขาบอกคุณดวงแข็งนะไม่เป็นไรหรอกนะคะวันนี้นะบุตรบริวารอาจให้โชคให้คุณนะคะหรือว่าวันนี้เนี่ยทำอะไรก็มีแสงสว่างแต่ต้องระวังสุขภาพนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์3ใบ คนวันศุกร์มี6ดาบนะ มี1ดาบอีกโอ้ มาแนวเดียวกันนะคะ และ7ดาบ ดาบหมดเลยนะคะคนวันศุกร์วันนี้มีดาบหมดแต่เป็นดาบดีนะคะนะ6ดาบหมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะ เอาพูดเรื่องของการเดินทางก่อนวันนี้มีแนวโน้มการเดินทางสูงมากนะคะนะมาทั้ง7ดาบและ6ดาบนะคะแต่อีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าแนวโน้มของชีวิตตอนนี้ทิศทางของชีวิตเนี่ยมันเริ่ม move เป็น move on นะคะไปยังทิศทางที่มันดีกว่าเดิมนะคะนะไปช้าๆแต่ว่าไปแน่นอนนะคะนะทุกอย่างเนี่ยมันคลี่คลายด้วย1ดาบอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นดวงก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะคุณอาจมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะนะหรือวันนี้อาจจะมีของมาส่ง <laughs> Delivery Transfer หรืออาจต้องไปรับใครที่สนามบินก็ได้นะคะวันนี้นะคะนะระวังลืมข้าวของสูญหายสักนิดหนึ่งนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะคนวันศุกร์ ระวังเรื่องปุบปับฉับพลันนะคะนะอาจจะมีการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันก็เป็นได้นะคะนะระวังเรื่องปุบปับฉับพลันหรือเรื่องที่ทำให้ตกอกตกใจสักนิดหนึ่งนะคะตามนั้นเลยนะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ3ใบนะคะคนวันเสาร์มี เด็กถือดาบนะคะ มี คิงคัพนะคะและสุดท้ายเป็นเด็กถือเหรียญนะคะเด็กถือดาบเด็กถือเหรียญวันนี้ทำอะไรเกี่ยวกับข้องกับคนอายุน้อยนะเจ้าชะตานะวันนี้นะ มีความมั่นใจนะคะในตัวเองมากนะคะหรือว่าวันนี้อาจมีการเดินทางก็ได้นะคะนะวันนี้ใครพูดอะไรก็ฟังเขาบ้างนะคะนะ เจ้าชะตาก็อาจจะชิลๆนะคะหรือว่ามีเรื่องของการให้การ support หรือให้ความรู้กับผู้อื่นนะคะให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ดีนะคะนะวันนี้อาจจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเด็กๆนิดนึงเด็กให้โชคให้ลาภนะคะคนอายุน้อยคนรูปร่างสันทัดให้โชคให้ลาภนะคะอาจจะมีคนนำเงินมาให้นะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ไพ่บอกคุณก็ยังอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสตั้งครรภ์ได้นะคะ หรือช่วงนี้ทำอะไรเกี่ยวกับแม่และเด็ก หรือว่าพืชผลการเกษตรวีแกนอะไรอย่างพวกเนี้ยดีหมดนะคะนะให้โชคให้คุณนะคะ ตามนั้นค่ะ จบแล้ว 7 วันเกิดเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ